กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดร.อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเราให้แข็งแรงจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันก็จะแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพ ตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ในการที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีการนำเสนอเรื่องของนวัตกรรมเซลล์บำบัด anti aging ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ชะลอวัยที่ตอนนี้ทั่วโลกให้ความสนใจและให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก วันนี้มาติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะว่าในต่างประเทศเขานำเอานวัตกรรมอะไรมาใช้บ้าง ไปติดตามด้วยกันกับคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณครั้งก่อนเนี่ยเราพูดถึงเซลล์บำบัดซึ่งใช้ของสัตว์มาบำบัดคนนะคะ เซลล์ของสัตว์ แล้วก็พบว่าจริงๆคือโปรตีนจากเซลล์ของสัตว์นั่นแหละที่มา ฟื้นฟูอวัยวะของคนได้นะคะ แล้วเราก็มาถึงเรื่องสเต็มเซลล์ว่าดีที่สุดก็ต้องใช้เซลล์ของคน เพราะว่าเราเป็นคนนะคะ จะได้ไม่เกิดการต่อต้านการแพ้เซลล์ของสัตว์นะคะ นั้นตรงนี้เนี่ยสเต็มเซลล์เนี่ยเวลาคำว่าพูดสเต็มเซลล์บำบัดเราจะพูดถึงของคน ซึ่งจะแบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ของคนนั้นเองซึ่งเป็นของเราเองเนี่ยสามารถ เพราะสเต็มเซลล์มีทุกที่ค่ะ เพราะสร้างจากไขกระดูกแล้วมันก็ไปอยู่ตามที่ต่างๆ ก็สามารถจะไปนำสเต็มเซลล์จากแต่ละที่เนี่ยเอามาเพาะเพิ่มได้ เพราะเดี๋ยวนี้เรามีแลบที่ดีมากๆในการเพาะเซลล์นะคะ ก็เช่นอาจจะดูดไขมัน อาจจะเจาะจากเลือดของเราเองนะคะ หรือจะเอาจากฟันน้ำนม แม้แต่มีการเอาสเต็มเซลล์มาจากเลือดประจำเดือนนะคะ ไปจนถึงเอามาจากไขกระดูกนะคะ เหล่านี้จากแหล่งต่างๆ ก็จะมีสเต็มเซลล์ตัวอ่อนเนี่ยซึ่งอยู่ในที่ต่างๆ แล้วก็สามารถดูดออกมาหรือแม้แต่เอามาจากรกนะคะ หรือจากสายสะดือ หรือมาจากน้ำที่ amniotic fluid คือน้ำที่ในคนที่ตั้งครรภ์ค่ะจะมีน้ำ ในมดลูกอะค่ะนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ย ล่องลอยอยู่ในนี้ได้ ตรงน้ำเนี่ยค่ะเราสามารถเอามา คัดกรองสเต็มเซลล์ในอวัยวะต่างๆที่เราแหล่งต่างๆที่เราเจาะออกมา นำมาเพาะในจำนวนที่มาก มากเป็นจำนวนตามที่เราต้องการเลยนะคะ โดยจะต้องผ่าน น้ำยาเพาะที่ดีนะคะ น้ำยาเพาะที่ดีปัจจุบันสามารถคัดไปได้เลยว่าน้ำยาชนิดนี้จะเพาะให้เซลล์นี้กลายเป็นอะไร เช่นกลายเป็นเยื่อบุตาเพื่อมารักษาแก้วตา ทำมาเยื่อบุหูเพื่อมาซ่อมแซมหูที่เยื่อบุหูที่ขาดไปที่ทำให้เราเป็นหูหนวก เช่นเป็นต้นเนี่ยนะคะ ไปจนถึงสามารถโคลนนิ่งที่เราคิดว่าเอาสเต็มเซลล์เนี่ยใส่ น้ำเลี้ยงเซลล์ที่ดีเนี่ยสามารถโคลนเป็นลูกที่เราเคยได้ยินเรื่องโคลนลูกแกะต่อไปก็จะโคลนเป็นอวัยวะเช่นมือเป็นขาถ้าเราเกิดอุบัติเหตุต้องตัดมือตัดเท้าเนี่ยเราจะรอ อวัยวะเทียมเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้ากันก็จะใช้อวัยวะของเราเองเพื่อโคลนนี้ออกมานี่คือสิ่งที่จะเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นะคะแต่ปัจจุบันเอาที่นิยมใช้กันก่อนก็คือเอาสเต็มเซลล์มาซ่อมความเจ็บป่วยข้างในนะคะพอพบแล้วว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมีสารสำคัญที่มาฟื้นฟูเซลล์ได้นะคะแล้วก็พบว่าสารสำคัญเนี่ยสามารถต้านการอักเสบได้ปัจจุบันจึงเป็นที่ยอมรับในโรคที่ มีการอักเสบเช่นพวก autoimmune แพ้ภัยแพ้เซลล์ของตัวเองเป็นโรคพุ่มพวงเหล่านี้ค่ะสเต็มเซลล์มีบทบาทสำคัญแล้วก็โรคต่างๆเนี่ยที่ต้องการการบำบัดซึ่ง ลดการอักเสบจะใช้สเต็มเซลล์ได้ดีที่สุดนะคะไปจนถึงผิวพรรณความงามก็พบว่าสเต็มเซลล์ไปถึงปลูกผมก็ใช้ได้นะคะอันนี้ก็จะมีการใช้โดยใช้ของเราเองหรือว่าใช้ของเด็กค่ะคือใช้ของทารกก็เช่นเราเอาจะเอามาจากถุงน้ำคร่ำเอามาจาก สายสะดือ umbilical cord เนี่ยค่ะจะได้เป็นสเต็มเซลล์ซึ่งอ่อนวัยกว่าแล้วก็มาเพาะจำนวนมากๆแล้วพบว่ามันไม่มีการ ดื้อค่ะเหมือนกับ เวลาที่เราขาดเลือดเนี่ย เราต้องเอาเลือดคนอื่นเนี่ยมาใส่ต้องเป็น blood group เดียวกัน ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้บางประเทศเนี่ยให้แพทย์สั่งได้เลยว่าจะสั่งสเต็มเซลล์กี่ล้านเซลล์เหมือนเราสั่งเลือดมา ช่วยในคนที่ต้องการบำบัดนะคะสเต็มเซลล์ก็จะมีที่มาที่ไปแบบนี้นะคะทีนี้จะเลือกแบบไหนก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ที่จบเรื่องเซลล์บำบัดโดยตรงนะคะสเต็มเซลล์เองเนี่ย ก็มีรายงานว่าถ้าใช้ของเด็กโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยค่ะพบว่าสเต็มเซลล์เนี่ยจากเด็กเนี่ยสามารถช่วยเรื่องปอดที่เป็นผังผืดมากๆจากโควิดเนี่ยซ่อมแซมให้ฟื้นฟูขึ้นมาได้ไปถึงหลายๆโรคเลยก็เป็นความหวังที่ดีที่สุดอันหนึ่งนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีความวิวัฒนาการก้าวหน้าล้ำกว่าสเต็มเซลล์ไปแล้วค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปนะคะ
Health Secret by ดร.อรวรรณยังคงมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมานำเสนอเป็นประจำเช่นเคยทุกวันจันทร์ทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ